พื้นพังไม่รู้จะทำยังไง ปล่อยไว้ได้แต่บอกว่าช่างมัน พื้นพังพังได้ยังไง พื้นพังหนักต้องเปลี่ยนไหม เกิดจากอะไร ใครทำ NocNoc.com ขอพาทุกท่านไปดูความพังความพินาศของพื้นว่าเกิดจากอะไรได้บ้าง พื้นพังที่ 1 น้ำและความชื้น ต้นตอแห่งความพังอันดับหนึ่งโดยเฉพาะพื้นที่มีส่วนผสมของไม้ เพราะเมื่อพื้นไม้หรือพื้นที่มีส่วนผสมของไม้ได้รับความชื้น ไม้ก็จะดูดน้ำเก็บไว้ จนเกิดการขยายตัวจากการทดลอง สามารถขยายได้ถึง 2-3 มิลเลยทีเดียว จนทำให้เกิดพื้นบวม หรือพื้นโก่งตัว ที่นอกจากจะดูไม่สวย ยังทำให้พื้นไม่เรียบเสมอกัน หากเป็นคนที่ไม่ชอบตัดเล็บแล้วเล็บไปเกี่ยวทีแล้วก็มีร้องจากและเล็บเปิดอย่างแน่นอน และนอกจากนี้เมื่อมีน้ำและความชื้น สิ่งที่จะตามมาก็คือ เชื้อรา ที่ทำให้พื้นดูดำเคลอะและเป็นต้นเหตุของโรคร้ายต่างๆ มากมาย
เดี๋ยวไปเจาะลึกกันอีกในคลิปหน้านะ
โอเคจัดไป พื้นพังที่ 2 ปลวก ไม่ใช่คนหน้าปลวก แต่เป็นปลวกจริงๆที่ชอบแทะไม้นี่แหละ ซึ่งเมื่อไหร่ที่มีความชื้นในบ้าน ในมุมที่มีความเงียบ สงบ ไม่มีการใช้งาน อย่างห้องเก็บของที่ติดกับห้องน้ำรับรองว่าปลวกมาอย่างแน่นอน เหมือนเป็นของคู่กัน ไม้มีความชื้นในสายตาของปลวก เปรียบเสมือนโอมากาเสะสุดฟิน ที่เมื่อได้กินแล้วหยุดไม่ได้ แถมยังชวนเพื่อนมาเปิดปาร์ตี้รุมกินพื้น เพราะฉะนั้นควรเลี่ยงพื้นที่มีส่วนผสมของไม้ในพื้นที่เปียกหรือชื้นจะดีกว่า ไม่งั้นหมดบ้านแน่ๆ พื้นพังที่ 3 ความร้อน ที่นำไปสู่ปัญหาพื้นหด พบได้บ่อยในกระเบื้องยางที่ใกล้หมดอายุ ซึ่งความร้อนนี่แหละที่เป็นตัวเร่งให้หมดอายุ สังเกตได้จากร่องพื้นที่มีความห่างมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งลักษณะการหดตัวของกระเบื้องยางจะเป็นการหดตัวอย่างถาวรแบบไม่คืนตัว
ต่างจากพื้นไม้โดยสิ้นเชิง
เพราะมีส่วนผสมหลักเป็น PVC ที่จะหดตัวเมื่อโดนความร้อน และปัญหากระเบื้องหดตัวนี้สามารถแก้ได้อย่างเดียวคือ หรือเปลี่ยนอย่างเดียว และขอแนะนำพื้นที่ทนความร้อนได้อย่างพื้นกระเบื้อง ที่ข้อดีนอกจากจะทำให้พื้นบ้านเย็น ยังมีอัตราหดตัวต่ำมากๆ ทนน้ำและปลวกไม่กิน แต่ไม่ทนต่อแรงกระแทก ซึ่งเป็นหัวข้อพื้นพังที่ 4 เพราะเมื่อพื้นเจอของแข็งและมีน้ำหนักตกใส่ ย่อมมีความเสียหายอย่างแน่นอน ซึ่งถ้ากระเบื้องแตกก็อาจจะทำให้คนในบ้านเจ็บตัวได้ เพราะความคมของรอยแตกแทบไม่ต่างจากใบมีดโกนคมๆ
ตอนโดนบาดอาจจะไม่รู้สึกรู้ตัวอีกทีแดงเต็มพื้นเลยทีเดียว
ถ้าแตกไม่มากก็สามารถซ่อมแซมได้ง่าย ด้วยปูนกาว หรือยาแนวอุดรอยแตกได้ไม่ยาก แต่ถ้าแตกหนักก็คงไม่พ้นต้องเปลี่ยนใหม่ มาถึงตรงนี้หลายท่านคงสงสัยแล้วพื้นอะไรล่ะ ที่ทนน้ำปลวกไม่กิน ทนความร้อนไม่หดตัว และทนต่อแรงกระแทก NocNoc.com ขอเสนอพื้น SPC ที่ทนน้ำปลวกไม่กิน ทนความร้อนไม่หดตัว และยังทนต่อแรงกระแทกได้จริง แถมยังมีให้เลือกมากกว่า 150 รายการ หรือจะเลือกใช้บริการติดตั้งจาก NocNoc.com เราก็มีรับประกันการติดตั้ง พร้อมสำรวจตรวจวัดหน้างาน Shortcut ทางลัดทุกเรื่องบ้าน คุ้มครบคลิก NocNoc.com